สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สด จนฺทสโร พระผู้ปราบมาร ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายเครื่องสักการะบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีตัวแทนสาธุชนน้อมถวายพานพุ่มสักการะหน้ารูปเหมือนมหาปูชนียาจารย์ จากนั้นเป็นพิธีถวายอาคาร 80 ปี หลวงพ่อธัมมชโย โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพ็ง รัตนสิงห์ กัลยาณมิตรอภินันท์และกัลยาณมิตรพันลบ รัตนสิงห์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายประทีปบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรโอวิด กัลยาณมิตรบวน กัลยาณมิตรจัสมินลู เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและคณะเจ้าภาพก็ได้จุดประทีปบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายสุขพิมานเคลื่อนที่ โครงการธรรมยาตรา โดยมีกัลยาณมิตรภูโขง กัลยาณมิตรสีหอม นันทวงศา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม กัลยาณมิตรสุจินดาบริหาร นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า จากนั้นเป็นพิธีอัญเชิญอาหารบูชาข้าวพระมาวางยันแท่นประกอบพิธี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ประกอบพิธีบูชาข้าวพระ พร้อมวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี GBN พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง 4 คณะและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธัมมชโย ถ่ายทอดเพื่อเป็นหลักในการสร้างบารมี